ไอตัว Memory เนี่ยมันดีเพราะอะไรรู้ไหม Memory เนี่ยปกติจำบางคันเนี่ยอาจจะจำแค่เบาะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจำทั้งพวงมาลัยจำทั้งเบาะจำทั้งกระจก สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม Top 10 KB Auto นะครับวันนี้เนี่ยผมนำรถแบรนด์ยุโรปนะครับที่มีความพรีเมียมดูดีเรียบหรูไม่แพ้เจ้าตัว BM แน่นอนนะครับรถคันนั้นก็คือ Mercedes Benz E 200นะครับเป็นตัว 2.0 Edition W212 นั่นเองชื่อค่อนข้างที่จะยาวมากผมขอเรียกสั้นๆว่า E 200แล้วกันนะครับรถคันนี้เนี่ยต้องเกริ่นก่อนเลยนะว่าเป็นรถสีขาวเดิมๆจากโรงงานยังไม่ผ่านการเก็บสีอะไรมาทั้งนั้นเป็นสีเดิมๆเอาง่ายๆคือเจ้าตัวเจ้าของเก่าเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของของบริษัท ไม่ใช่รถเช่าและรถเนี่ยไม่เคยชนหนักอุปกรณ์ครบ book service แล้วก็มีตัวเล่มคู่มือการใช้งานราคาเนี่ยต้องบอกว่าจับต้องได้ครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยใช้มา 5 ปีรถเป็นรถปี 2016 ก็คือเป็นรถปี 2015 จดปี 2016 รถใช้มา 5 ปีถือว่า ไม่ได้เยอะอะไรมากมายไมล์เนี่ยใช้ไปเพียง 59,000 กิโลเมตรเท่านั้นต้องบอกว่าโอเคสำหรับ สมรรถนะของเจ้าตัวคันนี้เนี่ยแล้วราคาที่เราจะได้ไปเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนมาเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงราคากันเลยดีกว่านะครับป้ายแดงราคาเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้อยู่ที่ 3 ล้านกว่าๆแต่ว่าตอนนี้ในเต็นท์ของเรานะครับผมขอปล่อยไปเพียงในราคา 1,350,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครนะครับที่บอกว่ามาจากเพจ Facebook หรือเพจ YouTube นะครับผมมีเติมน้ำมันให้เต็มถังฟรีแล้วก็มีขัดเคลือบสีทั้งคันเลยให้สวยเช้งกระเดะตามที่คุณต้องการแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับไฟเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้ความโฉบเฉี่ยวดูดีมีสไตล์เป็นสไตล์สปอร์ตแล้วก็ตัวไฟด้านในเนี่ยจะเป็นไฟ Daytime Running Light นั่นเอง Parking Sensor ตัวนี้นะครับด้านหน้านี่มี Parking Sensor ถึง 6 จุดด้านหลังก็มีถึง 6 จุดบอกว่าดีจริงๆนะครับกระจังหน้าของเจ้าตัวเบนซ์คันนี้นะครับเป็นกระจังหน้าทรงคล้ายๆทรง AMG จะเป็นสีโครเมียมตัดแนวนอนแล้วก็มีโลโก้ดาวเป็นโลโก้ใหญ่ๆอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้ก็มีโลโก้ Mercedes-Benz เหมือนกันนะครับด้านล่างเนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับเจ้าตัวเบนซ์รุ่นตัวนี้เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกจะเป็นโครเมียมลายตะข่ายเท่ๆเดี๋ยวมาดูกระจกเจ้าตัวนี้เนี่ยมีไฟเลี้ยวเป็นไฟ LED เท่ดูดีแล้วก็มีลายสีดำตัดสลับกับตัวสีรถสีขาวซึ่งเพิ่มมิตินิดนึงให้มันดูดี ด้านแก้มมีโลโก้ Edition เป็นตัว E สีส้มนะครับแล้วก็มีสีโครเมียมแม็กของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นแม็กอลลอยนะครับเป็นขอบ 18 ส่วนยางเนี่ยจะเป็นยางปี 2019 นะครับก็ยังใหม่อยู่นะครับส่วนตัวดีไซน์ของแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กอลลอยลาย 5 ก้านคู่ ให้ความสวยและมีโลโก้เบนซ์อยู่ตรงกลาง ฉันว่าดูดี มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังของเจ้าตัวเบนซ์คันนี้กันดีกว่านะครับตัวส่งสัญญาณเป็นครีบฉลามแบบจิ๋วๆเท่ๆด้านหลังเนี่ยจะมีไฟเป็นไฟแบบ Full LED นะครับให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีโลโก้ E 200นะครับเป็นสีโครเมียมตรงกลางจะเป็นโลโก้เบนซ์ปกตินะฮะ แล้วก็มี Parking Sensor นะครับ6จุดด้านล่างเนี่ยจะเป็นท่อสเตนเลสนะครับติดกับกันชนอยู่ด้านล่างเป็นสีโครเมียมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดหลังกันดีกว่า ด้านในนะฮะก็มีพื้นที่ปกติอันนี้น่าจะเป็นถุงผ้าคลุมรถนะฮะ แล้วก็ ด้านซ้าย ชุดปฐมพยาบาลเพื่อความปลอดภัยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมานี่เป็นยางอะไหล่ของเจ้าตัวเบนซ์คันนี้กันนะครับ นี่สภาพก็มันเป็นร่องรอยของฝุ่นเฉยๆเนาะ แบตเตอรี่ แฟนใหม่คนหน้าคุณจังโอ้โห ปิดวิทยุก่อนดีกว่า คือบอกเลยนะครับว่าเครื่องเสียงของเจ้าตัว Benz E 200 คันนี้เนี่ยนุ่มนวลดูดีจริงๆมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวด้านในของเจ้าตัวเบนซ์คันนี้กันดีกว่านะครับผมขอเริ่มที่พวงมาลัยแล้วกันพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยที่หุ้มด้วยหนังแบบ3ก้านนะครับตรงกลางเนี่ยจะมีสแตนเลสแล้วก็มีโลโก้เบนซ์เป็นโลโก้ดาวอยู่ตรงกลางนะครับ เรื่องของแต่เนี่ยผมมองว่าถ้าเราทุบอย่างเงี้ย แต่มันไม่ออกต้องกด อย่างเงี้ย กดหนักๆหน่อยอันนี้คือเป็นเรื่องของแต่ของเจ้าตัวเบนซ์คันนี้นะที่ผมรู้สึกว่าอ่ะเราต้องกดหน่อยทุบหรือไม่ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้น่าจะตอบโจทย์กว่าพูดอย่างนี้แล้วกันว่าเบนซ์ตัว E 200เนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่เกียร์มันเลยมาอยู่ทางขวา เราปรับเกียร์ทางขวาแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวแทนปกติถ้ารถบ้านปกติไฟเลี้ยวจะอยู่ทางขวาถูกไหมล่ะโอเคนะครับแล้วรถคันนี้เนี่ยเป็นรถเกียร์7 speed พวงมาลัยด้านหลังเนี่ยจะมีปรับแบบ paddle shift ด้วยนะครับของด้านหลังพวงมาลัยนะครับแล้วก็ไมล์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้ไป 59,000 กิโลเมตรนะครับรถใช้มาตั้งแต่ปี 2016 รถใช้มา 5 ปี 5 ปีสำหรับ 59,000 กิโลก็โอเค คอนโซลตรงกลางเนี่ย เป็นลายไม้ไม้แบบลายไม้จริงๆอะครับแล้วก็มีลวดลายของลายไม้ให้ความรู้สึกเท่เรียบหรูดูดีมากเลยสุขุมมากรถคันนี้เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดสลับกับลายไม้อยู่แล้วคอนโซลด้านข้างก็จะมีลายไม้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญรถคันนี้เนี่ย memory ถึง3จุดไอตัว memory เนี่ยมันดีเพราะอะไรรู้ไหม memory เนี่ยปกติจำบางคันเนี่ยอาจจะจำแค่เบาะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจำทั้งพวงมาลัยจำทั้งเบาะจำทั้งกระจกว่าเราปรับอะไรไปแล้วเราแค่มากดตัวเลขที่เราเลือกแล้วเราตั้งปรับไว้เท่านั้นเจ้าพวงมาลัยนะครับเลื่อนได้แบบ4ทิศทางลงมา ดึงขึ้น แล้วซ้ายขวาไงเดินเข้ามาข้างหน้าไอ้เขาเรียกถอยเข้ามาข้างหน้าเรากดลงไป ตามความถนัดของคุณผู้ชมนะว่า คุณลูกค้าคนไหนที่ชอบขับเบนซ์เนี่ยชอบถนัดแบบไหนก็ปรับเอาละกันนะครับเบาะตัวนี้จะมีลายงานะมันเป็นเบาะสีดำล้วนนะฮะมีความแข็งแรงแล้วก็มีลายงาถ้าเรานั่งทับมากๆเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคุณลูกค้าแบบ มันจะขึ้นรอยย่นๆนิดหน่อยตรงนี้ คือถ้าใครที่ชอบตัวนี้เนี่ยต้องรับให้ได้กับเบาะไม่ชอบคุณลูกค้าแบบซื้อมาอยากจะเปลี่ยนเบาะเองก็ได้นะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเบาะมันก็โอเคอยู่แล้วดีแบบดีเลย และเจ้าเบาะของตัวนี้นะครับนอกจากจะมีความเท่หรูหราดูดีมีความสุขุมลุ่มลึกแล้วเจ้าเบาะของคนขับและก็เจ้าเบาะของผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางนะครับ ตอบโจทย์มาก ที่ปรับเบาะปกติรถบ้านๆเนี่ยจะอยู่ด้านล่างขวาของตัวเบาะถูกไหมแต่ของเบนซ์เนี่ยจะอยู่คอนโซลด้านข้างคือด้านขวาเนี่ยเราปรับขึ้นปรับลง ถอยหน้าเดินหลังประมาณนี้แอร์นะครับเป็นดิจิตอลแยกปรับซ้ายขวาได้ กดขึ้นกดลงเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยผม test ให้ดู เย็นมากตอนนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับจอเป็นจอ command นะแล้วก็ควบคุมโดยคอนโซลตรงกลางตรงนี้ แล้วกดเอา วิทยุกด on ได้เลยนะครับ จอเนี่ยมีระบบ Navigator นะครับไฟของเจ้าตัว คันนี้เนี่ยเป็นไฟ auto ปรับอยู่ที่ทางขวาได้เลยคอนโซลด้านหน้าอยู่ทางขวานะฮะนี่ที่ตรงกลางเก็บของได้ด้วยกดเปิดออกมาคล้ายๆ feel BM เหมือนกันกดตรงนี้ คอนโซลตรงกลางด้านหลังเนี่ยจะมีแอร์อีกจุดหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ปรับเพิ่มความเย็นสะดวกได้ตามสบายดีไซน์ของเจ้ารถคันนี้เนี่ยดูดีแบบมีระดับ มีพื้นที่ในการนั่งเล่นปกติอยู่แล้ว แล้วก็รถคันนี้นะครับมีกล้องหลังด้วยเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ก็พอเราเข้าเกียร์ถอยหลังเกียร์ R แล้วเนี่ยเซ็นเซอร์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะขึ้นเป็นสีเหลืองกับสีส้มเป็นเหมือนบอกระยะทางให้เราเนี่ยดูเพื่อความปลอดภัยได้อีกด้วยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับอย่าลืมนะโปรโมชั่นของเรา ถ้าใครบอกว่ามาจากเพจหรือมาจาก YouTube นะครับ เราเติมน้ำมันให้ฟรีและเราขัดเคลือบสีให้ฟรี เข้าใจไหมคุณผู้ชมโอเคงั้นประมาณนี้ด้านใน ตอนนี้เราอยู่ที่กระโปรงด้านหน้าของเจ้าตัวเบนซ์คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเก็บ แล้วก็ดูรอยน็อตของเม็ดอาร์กันดีกว่าอ่ะน็อตเดิมๆนะครับสีขาวไม่มีผ่านการแกะมาดูไล่ไปอย่างช้าๆไม่ต้องรีบเดี๋ยวตากล้องเหนื่อยโฟกัสด้วยอ่ะ โช้คไล่ขึ้นไปโช้ค รอยเม็ดอาร์พวกนี้โอ้โหตากล้องเห็นไหมเนี่ยเดิมๆไม่มีการทำมาเนี่ย ขึ้นมาตรงนี้น่าจะเห็นเยอะมากรอยเม็ดอาร์ มีร่องรอยของการใช้งานเป็นฝุ่นปกตินิดหน่อยครับขึ้นมาเม็ดอาร์เม็ดอาร์ครับสวยๆเดิมๆไม่มีการทำเป็นวงกลมปกตินะฮะเม็ดอาร์ มาเดี๋ยวเราจะ pan จากตรงนี้ไปส่งตรงกลางนี่รอยเม็ดอาร์ครับสวยๆสะอาดสะอาด ยืนยันอีกทีนะครับว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดไม่เคยชนหนักนะครับนี่โอ้โหดูดิสวยมาก โอเคมาเรื่อยๆฮะมาเรื่อยๆเมื่อยไหม เม็ดอาร์คไปลงมาไล่ขวา โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆครับโอ้โหผมต่อไปเอาปากกามาไว้จิ้มเดี๋ยวสวยดิโช้คเหมือนเดิมเดิมๆจากโรงงานนะเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะฮะทันไหม เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คโอเคนะฮะ ดูน็อตเดิมๆยังไม่ได้แกะเนาะ น็อตเดิมๆยังไม่ได้แกะชัดป่ะโฟกัสเห็นไหม น็อตเดิมๆไปไหลมา ช้าๆนะ โอเคน็อตเดิมๆประมาณนี้เนาะ เรามาดูกันที่เจ้าตัวเครื่องของเบนซ์กันดีกว่านะครับนี่ผมเปิดฝาแบบสุดๆให้เห็นเครื่องแบบชัดๆแบบไม่เห็นเจ้าตัวรถกันเลยอ่ะคุณผู้ชมรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัว 2.0 ก็คือ 2,000 ซีซีนะครับเป็นเครื่องเบนซิน ถ้าถามว่าอัตราการกินน้ำมันนะครับก็ต่อลิตรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลถึง 16 กิโลแล้วแต่ระยะทางด้วยถ้าเป็นในเมืองเนี่ยก็จะกินน้ำมันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบขับไหลไปเลยมันก็จะมีจอดตามรถติดบ้างแต่ถ้าแบบเส้นต่างจังหวัดขับโล่งๆอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้น 15-16 กิโลแรงม้าของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 184 แรงม้านะครับแล้วก็มีแรงบิดเนี่ยถึง 300 นิวตันเมตรเลยเป็นรถที่ดีแล้วก็มีแรงอยู่แล้วขับแซงรถบ้านได้สบายแน่นอนคันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าเบนซ์ตัวนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรานะครับ KB Auto ขายรถยนต์มือสองคัดรถคุณภาพนะครับหรือว่าจะดูผ่าน YouTube มาก็ได้เราลงทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเป็นช่วงฮิตเลยโควิด ยอดเพิ่มขึ้นทุกวันเลยทางเต็นท์ของเรานะครับมีบริการนัดดูรถนะครับเราจะเอารถไปให้ลูกค้าดูได้เลยไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่จังหวัดอะไรเพียงแค่คุณ inbox เข้ามาที่เพจของเราหรือโทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 061-224-1999 เท่านั้นนะครับโทรเข้ามาหรือว่า message เข้ามา inbox เข้ามาเราก็จะเอารถนะครับไปให้คุณผู้ชมได้ดูไม่ว่าจะรถอะไรเรามีหลายแบบมากเข้ามาดูได้ที่เต็นท์ของเราก็มีสำหรับใครนะครับที่จะ walk in เข้ามานะครับเต็นท์ของเรานะครับ KB Auto พิมพ์ไปเลยใน Google Map ว่า KB Auto หรือไม่ดูใน Google Map นะครับจะมีครัวเจงออยู่ใกล้ๆนะครับหรือว่าเยื้องๆพาซิโอนั่นเองก็ walk in เข้ามาได้นะครับในเต็นท์ของเราเนี่ยมีรถมากกว่า 80 ถึง 100 คันเลยตอนนี้นะครับบอกว่าขายดีทุกเดือนแบบรถออกเรื่อยๆนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาดูก็รีบๆเข้ามาดูเผื่อเจ้าตัวนี้เนี่ยแป๊บเดียวออกแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวรถยุโรปที่คนที่เขาเล่นรถยุโรปกันเนี่ยเขาก็หาซื้อกันแบบเร็วมากรวดเร็วจริงๆสำหรับเบนซ์คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มาดูรถของเราแล้วชอบแล้วซื้อแต่ตัวของท่านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดหรือมีบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยอยากให้เราเนี่ย ส่งรถไปถึงต่างจังหวัดก็ได้นะครับ เพียงแค่นั่นแหละตกลงคุยกันแจ้งข้อมูลที่อยู่เรียบร้อย เราก็จะจัดการส่งรถให้ถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นกังวลเรื่องเงินเดือนฐานเงินเดือน statement หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ inbox เข้ามาได้ที่เพจของเรา เรามีเซลล์นะครับคอยตอบข้อความเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ แน่นอนนะครับเซลล์ของเราเนี่ยใจดีแน่นอนนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบนซ์ไป test เล่นขับเล่นดีกว่า <laughs> ลองของใหม่หน่อยอยากลอง งั้นเดี๋ยววันนี้ผมไปก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com